สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมนภา บุตรศรี ชื่อเล่นชื่อดาว ปัจจุบันศึกษาอยู่คณะพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่ 1 วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีชลบุรีค่ะ วันนี้จะมาเล่าถึงความประทับใจแรกที่ได้รับช่วง 1 เทอมที่ผ่านมานะคะ ค่ะสำหรับความประทับใจที่หนูได้รับช่วง 1 เทอมที่ผ่านมานะคะ ก็จะเป็นการเป็นห่วงเป็นใยของครอบครัวค่ะ โดยช่วงแรกที่ย้ายมานะคะ ที่บ้านค่อนข้างเป็นห่วงมากค่ะ เพราะว่าที่บ้านไม่เคยให้อยู่ห่างจากครอบครัวเลยค่ะ วันแรกที่หนูย้ายมาอยู่หอนะคะ ที่บ้านก็จะทักมาถามตลอดเลยว่าเป็นยังไงบ้าง ห้องน้ำใช้ได้ไหม ห้องอยู่ได้หรือเปล่า กับข้าวที่โรงอาหารอร่อยไหม ซึ่งหนูประทับใจมากๆค่ะ ที่ครอบครัวรักแล้วก็เป็นห่วงหนูมากขนาดนี้ค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ครอบครัวหนูยังคอย support แล้วก็คอยส่งกำลังใจให้หนูอยู่เสมอค่ะ โดยครอบครัวของหนูนะคะ มักจะถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง มีการบ้านไหม แล้วก็มักจะให้กำลังใจหนูโดยบอกว่าสู้ๆนะเพื่ออนาคตของตัวเอง มีโอกาสก็อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือไป ทำได้หรือไม่ได้ที่บ้านไม่ว่าค่ะ แต่เขาอยากให้หนูลองพยายามดูก่อน ทำให้สุดความสามารถแล้วก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ ซึ่งหนูได้รับแล้วหนูรู้สึกดีใจค่ะ รู้สึกอบอุ่น แล้วก็มีกำลังใจในการไปเรียนค่ะ นอกจากนี้นะคะ หนูยังได้รับความห่วงใยจากพี่ๆในวิทยาลัยค่ะ ก็คือช่วงแรกที่หนูย้ายไปใช่ไหมคะ ก็จะมีการจับเถาหมวก ซึ่งทุกครั้งที่หนูไปพบพี่ค่ะ พี่ก็จะมักจะถามว่าเป็นยังไงบ้าง อยู่ได้ไหม ปรับตัวได้หรือยัง ถ้ามีอะไรก็ปรึกษาพี่ได้นะ ซึ่งหนูรู้สึกว่าหนูดีใจมากๆค่ะ ที่หนูมีพี่ๆที่น่ารัก แล้วก็คอยเป็นห่วง แล้วก็คอยให้คำปรึกษา ค่ะ นอกจากกำลังใจที่หนูได้รับจากที่บ้านแล้วก็จากพี่ๆแล้วนะคะ ก็ยังมีอาจารย์ค่ะ โดยช่วงเปิดเทอมแรกๆนะคะ อาจารย์จะเข้าพบค่ะ ก็คืออาจารย์ก็จะคอยถามอยู่เสมอว่าเด็กๆปรับตัวได้หรือยัง อาจารย์เข้าใจพวกเธอนะ เพราะว่าอาจารย์ก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว เดี๋ยวพวกเธอก็ปรับตัวได้ แต่ถ้ามีปัญหาอะไรหรือว่าสงสัยอะไร เด็กๆก็สามารถไปปรึกษาอาจารย์ได้ที่ห้องอาจารย์ได้นะ ซึ่งหนูรู้สึกอบอุ่นมากๆค่ะ เพราะว่าที่บ้านยังมีพ่อกับแม่ที่คอยเป็นห่วง ที่ยังคอยให้คำปรึกษา ที่ยังคอยรับฟัง แต่พอย้ายมาอยู่ที่นี่ค่ะ ก็ยังมีอาจารย์ที่คอยเป็นห่วงเปรียบเสมือนพ่อกับแม่ ทำให้หนูรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านหนูอีกหลังนึงค่ะ ค่ะสำหรับทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นความประทับใจที่หนูได้รับหลังจาก1เทอมที่ผ่านมาที่ได้เข้ามาที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีชลบุรีค่ะสำหรับวันนี้หนูขอขอบคุณค่ะ